สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับเซลล์พี่นกที่ช่องขายรถมอเตอร์ไซค์ Honda สกลนคร โดยเซลล์พี่นกค่ะ วันนี้นะคะเซลล์พี่นกพาทุกท่านมาพบกับรถที่กระแสแรงมากตอนนี้นั่นก็คือเวฟหนึ่งร้อยสิบค่ะโฉม สองพันยี่สิบสาม สีขาวแดงนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่ายอดจองถล่มทลายมากๆ แล้วก็วันนี้ตามมาทำคลิปเนี่ยได้ตามมาถึงสกลนครเลยนะคะ เพราะว่าสีนี้มีอยู่ที่ชาญยนต์สาขาสกลนครค่ะ และวันนี้เซลล์พี่นกไม่ได้เอามาแค่คันเดียว เอามาดูเปรียบเทียบกันเลยค่ะ ระหว่างรุ่นพี่ของเขาในตระกูลเวฟเหมือนกัน นั่นก็คือเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าค่ะ นี่บอกแล้วว่าเขามีความคล้ายกัน มีกลิ่นอายความเหมือนกันค่อนข้างมากนะคะ ค่ะ ทั้งสองตัวนี้นะคะเป็นรถที่ เป็นเครื่องยนต์แบบหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ นะคะ Single Overhead Camshaft ทั้งคู่เลย ระบายความร้อนด้วยอากาศค่ะ แตกต่างกันที่ปริมาตรกระบอกสูบนะคะ อย่างตัว หนึ่งร้อยสิบ เนี่ย ปริมาตรกระบอกสูบอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้า ซีซี ค่ะ ส่วนตัวเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้เป็น อ่า พี จี เอ็ม เอฟ ไอ เหมือนกัน แต่ว่าปริมาตรกระบอกสูบของตัว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เนี่ย ก็จะมากกว่านะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดเก้าสี่ ซีซี ค่ะ ถ้าปัดแบบปัดเศษก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ซีซี นะคะ ซึ่งจะมีความแรงกว่านั่นเอง แต่ว่าทั้งสองตัวก็คือเป็นหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ นะคะ ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของความประหยัดเนี่ยบอกเลยว่าตระกูลเวฟคือกินขาดมากๆอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของสรีระภายนอกกันว่ามีอะไรที่ เหมือนหรือแตกต่างกันบ้างนะคะ ให้ดูจากส่วนหน้าก่อนเลยเนาะ ส่วนหน้าจะเห็นว่าหน้าตาของเวฟนะคะ ดีไซน์ของเขาเนี่ย ของตัว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ดูใหญ่กว่านะคะ ในส่วนหน้าเนี่ยจะดูใหญ่กว่าด้วยสรีระด้วย body เนี่ยเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเขาก็จะมีความใหญ่กว่าอยู่แล้วนะคะ ในส่วนของกระจังด้านหน้าเนี่ย หน้าของตัวเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าก็จะมีความอวบอูมกว่านะคะ ส่วนตัวเวฟหนึ่งร้อยสิบก็จะดูเรียวกว่า slim กว่า แล้วก็ในเรื่องของ ชุดไฟนะคะ โคมไฟหน้าเนี่ยสังเกตเห็นว่ามีความคล้ายกัน ลักษณะโคมไฟคือคล้ายกัน แต่ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ เวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนี่ยจะเอามาอยู่ตรงโซนของด้านล่างนะคะ ของไฟตาส่วนหน้าอีกทีหนึ่ง ก็ทำให้ดูมีความโฉบเฉี่ยวมากขึ้นนะคะ ก็จะแยกชิ้นออกมาชัดเจนเนาะ แล้วก็ให้ในส่วนของตัวขอบไฟเนี่ยค่อนข้างสูงเลยนะคะ ก็จะทำให้แบบเวลาที่ เปิดไฟนะคะ ก็จะดูสว่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีในส่วนของตัวนี้นะคะ เป็นโครเมียมให้มา ก็เพิ่มให้รถดูมีความหรูหรามากขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนตัวเวฟหนึ่งร้อยสิบนะคะ อ่ะตัวเวฟหนึ่งร้อยสิบในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะอยู่ติดกับโคมไฟหน้าเลย นี่เห็นไหมเอ่ย นี่ อันนี้ในส่วนของเวฟหนึ่งร้อยสิบนะคะ โคมไฟหน้ากับไฟเลี้ยวเนี่ยจะอยู่ส่วนบนเหมือนกันนะคะ ส่วนด้านหน้าตรงนี้ก็จะไม่ได้มีอ่าพวกชุดไฟ แต่ว่าจะให้เป็นสติกเกอร์มา อันนี้เป็นสติกเกอร์ลายใหม่ลายกราฟิกนะคะที่ทำขึ้นมากับรถสีขาวแดงโฉม สองพันยี่สิบสาม เลยนะคะในส่วนของยางนะคะเดี๋ยวไล่ดูในส่วนของยาง อ่ะ เห็นทั้งสองคันอยู่เนาะในส่วนของยางนะคะ ทั้งหนึ่งร้อยสิบแล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนี่ยใช้ยางยี่ห้อเดียวกันเลยนะคะนั่นก็คือยางของ V Rubber ในส่วนของขนาดยางก็เท่ากัน ยางหน้าจะอยู่ที่เจ็ดสิบนะคะทับเก้าสิบขอบสิบเจ็ดนะคะในส่วนของยางหน้าส่วนยางหลังก็เป็น V Rubber เหมือนกันนะคะขนาดยาง จริงๆรัศมีของยางเนี่ยขอบยางเท่ากันเลยก็คือสิบเจ็ดนิ้วนะคะแต่ว่าในส่วนของหน้ายางเนี่ยจะอยู่ที่แปดสิบทับเก้าสิบขอบสิบเจ็ดค่ะทั้งหนึ่งร้อยสิบแล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบห้าขนาดยางหน้าและยางหลังเท่ากันนอกจากจะเหมือนกันในเรื่องของยางแล้วเนี่ยในเรื่องของระบบห้ามล้อหลังนะคะ ทั้งตัวหนึ่งร้อยสิบแล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนี่ยเป็นดรัมเบรกเหมือนกันทั้งคู่นะคะอันนี้ไม่ได้ให้ดิสมานะดิสเบรกจะมีเฉพาะในส่วนของล้อหน้าส่วนท่อนะคะเดี๋ยวเล็งก่อนว่าเหมือนกันไหมท่อไอเสียนะคะถ้าไม่นับในจุดจับ ในจุดจับน็อตเนี่ยคือจริงๆแล้วแทบจะเท่ากันเลยก็ว่าได้นะคะขนาดท่อแล้วก็ตัวแผ่นกันความร้อนตัวเนี้ยถ้ามองด้วยสายตาเนี่ยเซลล์พี่นกเกือบจะคิดว่าเป็นอันเดียวกันแต่พอดูจุดจับน็อตแล้วเนี่ยมันจะของหนึ่งร้อยสิบนะคะจะมีจุดจับอยู่ทั้งหมด สองจุดนะคะส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนี่ยจะมีอยู่หนึ่งจุดก็คือตรงส่วนปลายตรงนี้เนาะในส่วนของโช้คนะคะทั้งสองตัวทั้งหนึ่งร้อยสิบแล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเป็นอ่าเป็นโช้คแบบตะเกียบคู่ทั้งสองอันเลยนะคะ จะให้สีที่แตกต่างกันเท่านั้นนะคะของหนึ่งร้อยสิบเนี่ยจะเป็นสีดำส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบห้าจะเป็นสีอ่าสีเทานะคะตัวนี้เป็นสีเทาแบบนี้เลยส่วนในเรื่องของไฟนะคะไม่เหมือนกันนะคะของหนึ่งร้อยสิบเนี่ยเป็นไฟไฟหลอดไฟไส้นะคะส่วนของหนึ่งร้อยยี่สิบห้า อ่าจะเป็นไฟ แอล อี ดี แต่ว่าไฟเลี้ยวจะเป็นแบบหลอดแบบไส้อยู่นะคะ แล้วก็ดีไซน์ไฟเนี่ยของหนึ่งร้อยสิบนะคะจะให้โคมยาวมาถึงตรงนี้เลยนะคะซึ่งก็จะทำให้ตรงนี้เวลาที่ ไฟติดเนี่ยก็จะดูแบบสะท้อนเห็นชัดมากขึ้นส่วนอันเนี้ยก็จะแยกออกมาในส่วนของตัวไฟสองป้ายนะคะก็จะเป็นเรืองแสงตรงนี้ก็จะเพิ่มรายละเอียดที่แตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ อ่ะคราวนี้ไหลขึ้นมาในตัวสติกเกอร์นะคะให้ดูหนึ่งร้อยยี่สิบห้าก่อนสติกเกอร์ของหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนี่ยตรงนี้นะคะเขาจะเป็นตัวนูนแล้วก็ให้สีเงินมา ส่วนคำว่าอ่ายิบหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ อันนี้จะเป็นตัวสติกเกอร์นะคะจะนูนแค่คำว่าตัวเวฟเนาะ ส่วนตัวของหนึ่งร้อยสิบนะคะอันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ล้วนๆเลยจะไม่ได้เป็นตัวนูนขึ้นมานะคะ อ่ะก็ถ้าพูดถึงความพรีเมียมก็จะสติกเกอร์ของหนึ่งร้อยยี่สิบห้าจะมีความพรีเมียมกว่า ต่อมาในส่วนของตัวเบาะเนาะจะได้ไล่ไปอย่างนี้แอดมินจะได้ไม่เหนื่อยนะคะ ในส่วนของเบาะให้เบาะสีแดงมานะคะ อย่างที่บอกเวฟร้อยสิบเนี่ย สีนี้คือสีแรกที่ทำเบาะสีแดงออกมานะคะ เข้ากับสีตัวรถเลย เข้ากับสีตัวรถที่อยู่เป็น fairing ด้านในตรงนี้นะคะ fairing ด้านในตรงนี้เป็นสีแดงด้าน เป็นแดงเดียวกันกับสกูปปี้ แดงเดียวกันกับ พี ซี เอ็กซ์ เลยนะคะ พี ซี เอ็กซ์ โฉม สองพันยี่สิบสาม เนี่ยก็ใช้สีแดงนี้ เป็นแดงสีเดียวกันเลยนะคะ ให้แดงตัดตรงด้านหน้าแล้วก็ตรง fairing ตรงนี้ ไล่ยาวมาถึงขอบเบาะตรงนี้เลย แล้วก็ตัวเบาะก็ให้สีแดงแต่เป็นสีแดงล้วน ตลอดทั้งเบาะเลยนะคะ อ่ะ ส่วนตัว ร้อยยี่สิบห้า เป็นเบาะสีแดงแต่เพิ่มความพรีเมียมโดยการมีเย็บนะคะ แล้วก็เพิ่มสีดำมาตัดตรงนี้ ก็เพิ่มทำให้รถแบบดูมีความพรีเมียมมากกว่า รวมถึงดูจากวัสดุของเบาะนะคะ อันนี้พูดถึงความนิ่ม รู้สึกว่า ร้อยยี่สิบห้า เนี่ยจะนิ่มแล้วก็แน่นกว่านะคะ ในเรื่องของตัวเบาะ อ่ะ คันนี้ด้านใน U-Box นะคะ ของ ร้อยยี่สิบห้า เนี่ยจะเห็นว่าแบบ ใหญ่ อันนี้ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้ไหมเหรอ อ๋ออันนี้ถามแอดมินละใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้นะคะ ใหญ่มากๆเลยใหญ่แล้วก็มีความลึกนะคะ จุของได้เยอะมาก ส่วนถังน้ำมันนะคะของ ร้อยยี่สิบห้า ถังน้ำมันจะอยู่ที่ ห้าจุดสี่ ลิตรนะคะ ตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู ร้อยสิบ กัน ฟึ้งเปิดด้านนี้เลย อันนี้คือเวฟร้อยสิบ พอเปิดเข้ามาใต้ในส่วนของ U-Box นะคะ จะเห็นว่า U-Box ของ ร้อยสิบ เนี่ยเขาจะแคบกว่าเนาะ แล้วก็แต่ก็มีความลึก แต่ใส่หมวกกันน็อกนี่น่าจะใส่ได้แค่แบบประมาณแบบครึ่งใบ ส่วนความจุถังน้ำมันนะคะ อยู่ที่ ห้า ลิตรค่ะ อ่ะเดี๋ยวแอดมินแพนกล้องฝั่งนี้ก็ได้ จะได้เห็นเปรียบเทียบขนาด U-Box ของรถสองรุ่นนะคะ ว่ามีความแตกต่างกัน ส่วนในเรื่องของอัตราการกินน้ำมันนะคะ ของตัวเวฟร้อยยี่สิบห้าเนี่ย จะกินน้ำมันมากกว่าอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรค่ะ ส่วน ร้อยสิบ เดี๋ยวขอพี่นกดูแป๊บหนึ่งใน Eco Sticker นะคะ ให้มาว่า ร้อยสิบ ตัวโฉมใหม่นะคะอ่ะมาซูมใกล้ๆเลย อยู่ที่ เจ็ดสิบหกจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตรค่ะ ซึ่งก็ทำได้ดีกว่าในส่วนของเวฟร้อยยี่สิบห้านะคะอ่าอันนี้ก็จะเห็นในเรื่องของความแตกต่างในในเรื่องของอัตราการกินน้ำมันเนาะ ซึ่ง ร้อยสิบ ทำได้ดีกว่า อ่ะไหลยาวมา คราวนี้ในส่วนด้านหน้าตรงนี้นะคะ ของตัวเวฟร้อยยี่สิบห้าเนี่ยจะมีความเงากว่า แล้วก็เนื้อสี pigment น่ะเหมือนจะดูแน่นกว่านะคะ ส่วนของร้อยสิบเนี่ยก็อ่า จะเหมือนเนื้อสีจะเบากว่าเนาะแล้วก็จุดยึดต่างๆ อันนี้จุดยึดก็จะเป็นประกอบเข้ามาเป็นอีกหนึ่งชิ้น ส่วน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะ จุดยึดนี่คือจากตรงนี้เลย ชิ้นนี้มาจากตรงนี้ทั้งชิ้นเลยนะคะ ซึ่งถ้ามองแล้วในเรื่องของดีไซน์เนี่ย เส้นสายของ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ทำออกมาได้ดีมากๆ แล้วก็ดูพรีเมียมมากๆ ส่วนระบบกุญแจนะคะ ทั้งสองตัวเป็นแบบ shutter key นะคะ ก็คือให้ในส่วนของอดอกกุญแจสองดอก แล้วก็ตัวนี้จะเป็นมีม่านนะคะเขาเรียกว่าม่านกุญแจเนาะเวลาที่เราถอดกุญแจออกม่านกุญแจเขาก็จะปิดนะคะ เป็นการป้องกันการโจรกรรมได้อีกชั้นหนึ่ง อีกอันนึงที่มีความแตกต่างก็คือเวฟร้อยยี่สิบห้ามองเห็นไหมเอ่ย อ่ะฝั่งนี้ก็ได้ <laughs> เดี๋ยวให้แอดมินเดินนิดนึงนะคะสงสารแอดมินแอดมินเดินยากร้อยยี่สิบห้านะคะของเขาจะมีในส่วนของเป็นคอนโซลส่วนหน้านะคะ ถ้าเป็นพวกออโต้เนี่ยส่วนใหญ่จะมีหมดเลย แล้วก็ปิดได้ด้วย แต่ว่าของตระกูลเวฟนะคะอ่าตระกูล Family เนี่ย Family ของ Honda มีอยู่สามตัว หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แล้วก็ Super Cub ยังไม่มีรุ่นไหนมี มีให้มาก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แต่ก็ยังไม่มีฝาปิด แล้วก็ชาร์จแบตอะไรไม่ได้ ใส่ของได้อย่างเดียวนะคะ ส่วน หนึ่งร้อยสิบ ยังไม่มีมา หนึ่งร้อยสิบ ยังไม่มีให้มา ในเรื่องของอ่าฟังก์ชันการใช้งานนะคะ ในส่วนของประกับแฮนด์เนี่ยทั้งสองรุ่นเหมือนกัน ก็คือฝั่งขวาจะเป็นปุ่มสตาร์ทนะคะ ทั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แล้วก็ หนึ่งร้อยสิบ ส่วนฝั่งด้านซ้ายก็จะเป็นพวกควบคุมระบบไฟระบบแตรนะคะ ไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็แตรเนาะส่วนมาตรวัดหรือหน้าจอนะคะ ของตัวเวฟร้อยยี่สิบห้าเนี่ยเป็นแบบระบบ มีดิจิตอลให้มาด้วยนะคะ มีเข็มไมล์ให้แล้วก็มีระบบแสดงผลแบบดิจิตอลซึ่งหลายคนก็มีแซวๆว่า หนึ่งร้อยสิบ ตัวใหม่ให้การแสดงผลหน้าจอแบบดิจิตอลมาหรือยังตอบเลยนะตรงนี้ว่าไม่ได้ให้มานะคะ ยังเป็นในส่วนของแบบอนาล็อกอยู่เนาะก็หลายคนก็บอกว่าโอ้ประหยัดต้นทุนหรือเปล่า save ต้นทุนหรือเปล่าก็ก็น่าจะใช่ส่วนหนึ่งอะนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าถามในแง่ของการใช้งานเนี่ย คนที่เขาซื้อรถเวฟไปใช้จริงๆอะค่ะ ฟังก์ชันหลักๆเนี่ย เอาจริงๆคนใช้งานบางทีไม่ได้ดูด้วยซ้ำว่าแบบหน้าจอเป็นตัวไหนนะคะ อย่างบางทีใช้ไปจนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะไมค์มันสุดแล้วอะก็ยังไม่ได้สังเกต เพราะว่าจริงๆแล้วฟังก์ชันเราเน้นเรื่องการใช้งานจริงๆ อันนี้อาจจะไม่ได้มีผลในเรื่องของการใช้งานด้วยซ้ำนะคะ แต่ก็แล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหนเนาะอ่ะเรามากันในส่วนส่วนหน้า ระบบไฟส่วนหน้าเมื่อกี้เราพูดไปแล้วล้อพูดแล้วนะคะ เหลือเรื่องระบบเบรกนะคะ ระบบเบรกของด้านหน้าเนี่ยทั้ง หนึ่งร้อยสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า จะเป็นดิสเบรกนะคะหนึ่งลูกสูบ เป็นของนิชชินนะคะ ให้มาหนึ่ง pot เนาะส่วนในเรื่องของตัวโช้คนะคะ โช้คหน้าจะเห็นว่าสีจะเป็นคนละสีเหมือนกันเลยนะคะ กับโช้คหลังก็คือถ้าเป็น หนึ่งร้อยสิบ ให้แกนโช้คสีดำถ้าเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ให้แกนโช้คที่เป็นสีเงินนะคะ หรือว่าสีเทานั่นเอง อันนี้จะเป็น โช้คแบบ telescopic นะคะ เหลืออะไรที่มีความแตกต่างกันบ้าง ก็ในเรื่องสรีระมีความใกล้เคียงกัน โดย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะ จะมีความใหญ่กว่านิดนึงขออนุญาตอ่านนะคะ ในเรื่องของ dimension dimension ก็คืออ่าในส่วนของความกว้างความยาวความสูงของตัวรถนะคะ หนึ่งร้อยสิบ เนี่ยจะอยู่ที่ความกว้างของตัวรถเนี่ยเจ็ดร้อยหกมิลลิเมตรนะคะ ความยาวตั้งแต่ส่วนด้านหน้าเลย จนถึงส่วนท้ายเนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า มิลค่ะ ส่วนความสูงนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันกับแปดสิบสาม มิล ส่วนตัว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เนาะรุ่นพี่ของเขา อ่าความกว้างก็จะอ้วนกว่าอวบกว่านะคะ ในส่วนของความกว้างตัวรถเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดร้อยสิบเจ็ด มิล แล้วก็ความยาวตั้งแต่ด้านหน้าจนถึงท้ายสุดนะคะ อันนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า โดยนัยยะ สั้นกว่าเวฟหนึ่งร้อยสิบ แต่อวบกว่านะคะ และก็ในส่วนความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ มิลลิเมตร จะเห็นว่าเขาจะมีความสูงกว่านิดนึงดูจากระนาบกระจกก็ได้นะคะ แต่ทั้งหมดเนี้ยไม่ได้มีผลกับการใช้งาน ไม่ว่าคุณจะสูงเท่าไหร่ขับเวฟหนึ่งร้อยสิบ หรือเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า feeling ในการขับขี่คุณไม่ได้แตกต่างกันนะคะ ในเรื่องของแบบขับยากขับง่าย แต่สิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกเวลาขับขี่คือในเรื่องของพวกอัตราเร่ง หรือว่าแบบกำลังต่างๆนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า จะให้มาดีกว่าด้วย ซี ซี เขาที่มากกว่านั่นเอง ส่วนในเรื่องน้ำหนักนะคะ ตัว หนึ่งร้อยสิบ ตัวท็อปล้อแม็กนะคะ น้ำหนักจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยกิโลพอดีเลยค่ะ ส่วน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ของเรานะคะ น้ำหนักจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม กิโล หนักกว่ากัน สาม กิโลเท่านั้นนะคะอ่ะอันนี้ก็คือสเปคเกี่ยวกับตัวรถนะคะ ส่วนในเรื่องของราคาตอนนี้ของชาญยนต์นะคะ ทั้งเวฟหนึ่งร้อยสิบ และก็เวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เรารับรถเริ่มต้นที่ ศูนย์ บาทค่ะ รับรถเริ่มต้นที่ ศูนย์ บาทจริงๆ ไม่ใช้คนค้ำด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญถ้าเป็นเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตอนนี้เรามีเครื่องตัดหญ้าแถมให้ด้วยนะ เป็นเครื่องตัดหญ้าของ Honda แท้ๆ มูลค่า เก้าพันห้าร้อย เลยค่ะ อ๋อ อันเนี้ยเฉพาะช่วงช่วงนี้นะคะ เดือนเมษายนนี้เท่านั้นนะคะ เขาเรียกว่าโปรดับร้อนนะคะ ส่วน หนึ่งร้อยสิบ ตัวใหม่ตัวเนี้ยรับรถศูนย์บาท แต่ว่าขออนุญาตไม่ได้มีแถมในส่วนของเครื่องตัดหญ้าให้นะคะ แต่รับรถศูนย์บาทเช่นเดียวกัน ไม่ใช้คนค้ำเหมือนกัน อย่าลืมนะคะ ของที่ชาญยนต์วันนี้วันที่ สิบสาม ชาญยนต์สาขาสกลนคร เรายังเปิดให้บริการอยู่นะ เห็นคลิปพี่นก อยากเห็นรถจริง เข้ามาดูได้เลยค่ะ ที่ชาญยนต์สาขาสกลนค รอ่าสำหรับวันนี้นะคะเซลล์พี่นกขออนุญาตไปเล่นสงกรานต์ก่อนวันนี้วันหยุดค่ะ แวะมาถ่ายคลิปให้ทุกท่านได้ชมกัน ไปแล้วค่ะ กดติดตามก็ได้นะ บ๊ายบาย